จัดมาให้แล้วครับท่านผู้ชมใครหา Altis นะครับ 1.8 Hybrid Premium ตัวท็อปสุด คันนี้ได้ชุดแต่งมารอบคันแบบนี้นะไฟท้ายรมดำใสๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับเป็นตัวท็อปสุดนะครับไมล์แค่ 80,000 กิโลเมตรเท่านั้น สีดำเดิมโรงงานและที่สำคัญประหยัดน้ำมันนะครับ 23-24 โลลิตรเนี่ยสบายๆเลย ใครที่กำลังตามหานะครับ Altis โฉมใหม่นะครับตัวท็อปและที่สำคัญราคาเนี่ยหายจากป้ายแดงไปแล้วกว่า 400,000 บาท สนใจนะครับรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมคันนี้ ดูคลิปนี้ให้จบอย่าพลาดนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆที่สนใจรถมือ2ทุกท่านด้วยครับ วันนี้เจอกับผมอีกแล้วในช่องต๊อบรถมือ2ครับ เจอกับผมอีกแล้วนะครับที่บริษัทเพชรยนต์นะครับอยู่สุวินทวงศ์นะครับ46 อันนี้ก็เป็นสำนักงานใหญ่นะครับ วันนี้จัด Altis เข้าใหม่ให้พี่ๆรับชมนะว่าคันนี้ต้องบอกเลยว่าผมชอบมากนะครับ ตัวนี้เป็น Toyota Altis 1.8 Hybrid Premium นะครับ ตัวนี้ปี 2021 เลยนะครับ ตัวนี้นะมีชุดแต่งสเกิร์ตมาให้รอบคันสวยๆแบบนี้นะครับเลขไมล์เพียง 80,000 โลเท่านั้นนะครับและที่สำคัญเนี่ยราคาเนี่ยโคตรดีนะครับคันนี้เพียงแค่ 599,000 บาทเท่านั้นนะครับ ราคาเนี่ยบอกเลยว่าราคาถูกกว่า Civic นะครับ ราคาคันนี้ 599,000 ไมล์ 80,000 ฟรีดาวน์ตกผ่อนแค่เพียงเดือนละประมาณ 10,000 บาท ตลอดอายุสัญญาเลยนะครับ ใครสนใจรายได้ 20,000 บาทขึ้นไป พี่ออกคนเดียวจบแบบฟรีดาวน์ได้เลยนะครับคันนี้ไมล์ 80,000 สภาพกริบนะ ตัวนี้รถมือเดียวนะครับ เจ้าของเก่าเนี่ยแต่งสเกิร์ตมาให้รอบคันและไฟท้ายเนี่ยผมชอบมากสวยมากคันนี้นะครับ ใครสนใจคันนี้โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมรับประกันไม่เคยเกิดอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่ากอใหม่นะครับ และที่สำคัญจัดไฟแนนซ์มีเจ้าหน้าที่ทำเรื่องทำเอกสารให้ถึงหน้าบ้านครับ ซื้อเงินสดได้จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ ในส่วนตัวไฮบริดพรีเมียมแบบนี้นะครับ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ เป็นแบบ LED สีขาวเรียบร้อย มีมาพร้อมไฟ Daytime Running Light นะครับ นี่เป็นแบบ LED ไฟเลี้ยวเป็นแบบ LED ด้วยครับ ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีให้ครับ ทะเบียน 8299 ได้แบบนี้เลยครับ สวยเดิมนะครับเหลี่ยมสันตัวรถไม่มีรอยลักยิ้มหรือรอยบุบนะครับ สภาพโดยรวมเนี่ยโอเคมาก เดี๋ยวเก็บงานล้างสปาให้อีกหนึ่งรอบนะครับ ก่อนส่งมอบ ในส่วนตัวท็อปแบบนี้นะครับ ล้อแม็กเนี่ยจะได้เป็น two-tone ปัดเงาขนาด 17 นิ้วนะครับ รัดด้วยยางคันนี้เป็นยางโตโยนะครับ ปี 2023 สภาพดอกยางพี่ดูครับ ใช้งานน้อยนะครับตัวนี้ สภาพดอกยางอันไหนที่เราต้องเปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยนให้จัดการให้ยางตัวไหนที่มีแตกรายงานเดี๋ยวเปลี่ยนให้เลยนะครับ ในส่วนกระจกข้างเป็นแบบปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยว LED ให้ในตัวเรียบร้อย มาพร้อม blind spot ที่กระจกมองข้างมาครบ มือเปิดเป็นสีโครเมียมมาพร้อม Smart Entry กุญแจ keyless ติดฟิล์มคิ้วกันศาสตร์มาแล้วรอบคันกระจกจะเห็นตาปั๊มโตโยต้าอยู่ครบทุกบานครับ มาดูในส่วนของภายในก่อนเลยนะภายในนี่ยังไม่ได้สปานะท่านผู้ชม ภายในเบาะหนังนะฮะปรับไฟฟ้าออปชั่นเนี่ยผมบอกเลยว่ามาจัดเต็มแน่นอนเพราะเป็นตัวท็อปไฮบริดพรีเมียมครับ เลขไมล์เพียง 83,000 โลเท่านั้น ประหยัดน้ำมันสุดๆนะครับ แล้วก็ในส่วนตัวพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction มี cruise control อันนี้คือพวงมาลัยเดิมจากโรงงานนะครับสำหรับ Altis นะต้องบอกก่อนเลยว่าพวงมาลัยเขาเนี่ยลอกเป็นปกติอยู่แล้วนะเลขไมล์น้อยๆก็ลอกนะ บางคันเนี่ยไมล์4-5 หมื่นเองพวงมาลัยลอกแล้ว เป็นปกติท่านผู้ชมแต่อันนี้คือเดิมจากโรงงานเลย ในส่วนตัวจอกลาง touch screen มีให้ครบนะฮะตัวนี้จอใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะมาพร้อมกล้องถอยนะ ตัวนี้มีให้พร้อมนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวแอร์เนี่ยสามารถปรับเป็นออโต้ได้แอร์เย็นเพลงเพราะทุกอย่างนะครับ wireless charge มีให้ครบ มาพร้อมเกียร์ออโต้มี EV Mode Drive Mode ให้ด้วยนะครับ Traction Control ครบ auto brake hold เบรกมือไฟฟ้านะครับ ตัวนี้กุญแจเป็น keyless แบบนี้แล้วนะครับ กระจกบานหน้าครับท่านผู้ชม แท้เดิมนะฮะเห็นนะฮะภาษี 69 ต่อให้เรียบร้อย หลังคาเป็นสีเบจสภาพเดิมๆนะไฟส่องสว่างครบ ตัวเบาะนะฮะเดี๋ยวเราซักสปาให้นะครับ อันนี้คือรถแรกเข้านะฮะยังไม่ได้สปา เอกสารทุกอย่างอยู่ครบและรับประกันบอดี้สวยเดิมทุกอย่างเดี๋ยวพาดูในส่วนของตัวบอดี้ครับ กระจกด้านข้างนะครับออโต้ทั้งหมด 4 บานมีcentral lock เรียบร้อย มาดูในส่วนของโครงสร้างเสา A ครับน็อตเดิมๆทุกอย่างไม่มีแกะไม่มีถอดหรือขยับใดๆ สปอตเม็ดอาร์คโครงสร้างทุกอย่างเป๊ะนะท่านผู้ชม บอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนใครได้ไป Altis โฉม new ช่วงล่าง TNGA ราคาดี คันนี้ 599 เท่านั้น รีบตัดสินใจนะครับ มาดูในส่วนของตัวเสา B นะครับน็อตก็ไม่มีแกะไม่มีขยับเช่นเดิมครับนะในส่วนตัวบาร์โค้ดทุกอย่างอยู่ครบอยู่เป๊ะนะฮะเดี๋ยวพามาดูในส่วนตัวด้านหลังท่านผู้ชมว่าโครงสร้างเดิมแค่ไหน นี่ด้านหลังท่านผู้ชม มีแอร์ตอนหลังให้ครบแล้วนะสำหรับเป็นตัวช่วงล่าง TNGA ภายในสวยบอดี้เดิมเป๊ะทุกอย่างนะครับ ดูในส่วนของตัวโครงสร้างหลักๆก่อนเลยนะฮะนี่ครับท่านผู้ชม รอยครีบ robot จะอยู่ครบทุกอย่างสปอตเม็ดอาร์คก็คือเดิมแท้โรงงานนะฮะถ้าสนใจมาดูรถจริงมาทดลองขับกันก่อนได้ ก่อนที่รถจะติดจองนะครับ แล้วก็ดิสเบรกตัวนี้คาลิเปอร์เนี่ยเป็นสีแดงสวยๆ แบบนี้เลยนะครับ มาพร้อมดิสเบรก4ล้อแบบนี้ สเกิร์ตหน้าสเกิร์ตข้าง แล้วก็สปอยเลอร์ด้านหลังมีให้ครบ ด้านนี้จะเป็นได้เป็นชุดแต่งท่อออกคู่แบบนี้เลยนะฮะแล้วก็ไฟท้ายเนี่ยโอ้โหผมบอกว่าเลยว่าสวยมากนะไฟเลี้ยวเนี่ยเป็นแบบ sequential นะครับเป็น LED เต็มระบบนะมีโลโก้ GR มาให้ครบๆแล้วนะครับใครอยากได้ชุดแต่งรอบคันแบบนี้ ขี่บอกเลยว่าหล่อแน่นอนนะไม่ต้องเอาไปแต่งเพิ่ม มาดูในส่วนของตัวด้านล่างครับท่านผู้ชมนะสำหรับด้านท้ายนะครับโครงสร้างเนี่ยผมรับประกันอยู่แล้วนะบอดี้เดิมซุ้มล้อยางอะไหล่ตรงนี้เดิมหมดนะครับอุปกรณ์เครื่องมือแม่แรง ผมมีให้ครบนะ ไม่ต้องซื้อเอาไปเพิ่มเติมเลยตัวนี้เอาไปใช้งานได้อีกยาวๆ ในส่วนตัวด้านท้ายนะครับสปอตเม็ดอาร์คเดิมแท้โรงงานหมด มาดูในส่วนตัวฝาท้ายครับท่านผู้ชมดูครับน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับ sealer ซีลกาวเดิมๆแบบนี้ ผมรับประกันนะครับ ซื้อรถที่บริษัทผมไปนะครับ ยังไงก็สวยถูกใจแน่นอนนะครับนะน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับจริงๆนะครับโครงสร้างเดิมสนิทเลยนะและคันนี้ผมบอกเลยว่าสวยจัดๆนะครับ ได้ไปเนี่ยคุ้มแน่นอน 599,000 จองไว้ก่อนได้นะครับ หรือมาดูรถจริงมาทดลองขับกันที่บริษัทก็ได้เดี๋ยวดูโครงสร้างด้านฝั่งนี้กันต่อนะครับ ไล่ให้ดูทุกซอกทุกมุมนะครับตัวนี้ นี่ครับรอยคีบ robot นะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนตัวสปอตเป็นอาร์คทุกอย่างสวยเดิมเป๊ะจากโรงงานครับเจ้าของเก่าเนี่ยดูแลดีท่านผู้ชมไมล์แค่ 80,000 โลนะครับสำหรับ Altis เนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นรถนะครับที่น่าใช้อึดถึกทนแล้วก็ประหยัดนะครับนะขี่บอกเลยว่าได้เป็นล้านโลท่านผู้ชมนะสบายๆนะครับดูในส่วนตัวโครงสร้างสักนิดนึงนะอาจจะแกะยากนิดนึงท่านผู้ชมนะเพราะรถเนี่ยมันแน่นมากท่านผู้ชมรถไม่ค่อยเคยแกะนะรถไม่ค่อยเคยแกะมันจะแกะยากนิดนึงนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนตัวเพจเห็นไหมท่านผู้ชมอันนี้คือเพจเดิมนะครับเลขตัวเครื่องเลขตัวถังนะฮะเดิมหมดเดิมสนิทเลยผลิตปี 2021 จดทะเบียนปี 21 นะครับแล้วก็หัวน็อตใสๆเห็นไหมท่านผู้ชมไม่มีรอยแกะรอยถอดอันนี้คือผมมาถ่ายกลางแดดให้พี่ๆรับชมดูเลยนะครับในส่วนตัวแผงประตูทุกอย่างเดิมสนิทนะครับน็อตไม่มีขยับเลยเดี๋ยวผมพาพี่ๆรับชมดูกันว่ารถสวยแค่ไหนต้องดูโครงสร้างด้านหน้าด้วยครับเดี๋ยวผมจะพาพี่ๆรับชมมาดูในส่วนตัวโครงสร้างด้านหน้าแล้วก็สภาพตัวรถครับ มาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันนะครับตัวนี้เครื่องยนต์ 1.8 นะครับ 1,800 ซีซีตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ Plug-in Hybrid นะต้องบอกเลยว่าเครื่องยนต์ประหยัดน้ำมันสุดๆนะเติมน้ำมันเบนซินนะครับตัวนี้ขี่ใช้งานเนี่ย 23 24 โลลิตรขึ้นไปสบายๆเลยและดูโครงสร้างแล้วสภาพตัวรถท่านผู้ชมแอร์เย็นเจี๊ยบมากท่านผู้ชมนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเครื่องยนต์แห้งๆแบบนี้อันนี้คือผมสตาร์ทรถให้พี่ๆรับชมดูอยู่นะครับไม่มีน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มไม่มีควันไหลทุกอย่างสวยเป๊ะเดี๋ยวก่อนส่งมอบถ่ายน้ำมันเครื่องให้เช็คค่าแบตให้ทุกอย่าง warranty แบตศูนย์จากโตโยต้าเหลืออีกประมาณ6 ปีนะครับสบายๆแบตเตอรี่นะครับไปใช้งานยาวๆในส่วนตัวโครงสร้างด้านหน้าครับคานทุกอย่างนะครับ marking 1R อยู่ครบนะครับแล้วก็ในส่วนตัวคานหน้าขวาซ้ายนะครับเดิมแท้โรงงานนะครับไฟหน้าไม่เคยแกะไม่เคยถอดแล้วก็ในส่วนตัวฐานแบตไม่เคยโดนทุบหรือว่าโดนซ่อมใดๆนะตัวนี้หม้อน้ำเดิมทุกอย่างนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวซุ้มล้อซุ้มโช้คคือเดิมหมดท่านผู้ชมหัวน็อตนี่ท่านผู้ชมดูครับรถสวยดูง่ายนะท่านผู้ชมหัวน็อตฝากระโปรงไม่เคยแกะไม่เคยถอดเลยผมรีวิวให้พี่ๆดูแบบละเอียดเลยเหมือนพี่ๆมาดูรถจริงได้เลยเพราะว่าลูกค้าบางท่านนะเข้าใจอยู่นะว่าอยู่ต่างจังหวัดนะครับอาจจะมาดูไม่สะดวกมาดูรถเองนะครับก็บอกเลยว่าดูคลิปนี้จบพี่ๆตัดสินใจได้แน่นอนนะครับดูตาปั๊มโตโยต้านะต้องบอกเลยว่าบริษัทเพชรยนต์เรานะครับรับแต่รถสวยคุณภาพเกรด A มาขายให้พี่ๆนะมาไม่รับรถชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำหรือว่ารถกอใหม่แน่นอนสติ๊กเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบนะครับรถสวยนะคันนี้ต้องบอกเลยว่าได้ชุดแต่งแบบนี้ไปยังไงก็คุ้มแล้วนะครับกับราคาเพียงแค่ 599,000 ฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มผ่อนเพียงเดือนละแค่ 10,000 บาทตลอดยุสัญญาใครสนใจอยากเป็นเจ้าของนะรีบโทรมาจองก่อนได้เลยครับ 0622690550 นะครับต้องบอกเลยว่าใครไวใครได้รถที่บริษัทเรามีมากกว่า400คันแต่ว่าติดจองไวมากนะท่านผู้ชมแต่ละคันเนี่ยบางคันเข้ามายังไม่ถึงอาทิตย์เลยประมาณ 3-4 วันเนี่ยติดจองแล้วท่านผู้ชมนะคันนี้เพิ่งเข้ามาก็ได้ไม่นานประมาณ 3-4 วันเหมือนกันนะก่อนที่รถจะติดจองนะใครสนใจโทรมาจองก่อนได้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาพี่ไปก่อนนะครับถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะเดี๋ยวเจอกับผมใหม่ในคลิปหน้าเดี๋ยวมาอัปเดตรถสวยๆแบบนี้ให้พี่ๆรับชมอีกแน่นอนสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ